Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่มา late หน่อยนะครับ พอดีพี่เพิ่งสอนเสร็จนะเมื่อกี้นี่เองนะครับ เลยรีบนะครับมาอัดคลิปสอนน้องๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนจะเป็นเนื้อหาเรื่องใหม่และหลังจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พี่ทำเรื่องตรรกศาสตร์นะครับทุกหัวข้อเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะเป็นเรื่องที่ต่อจากตรรกศาสตร์ก็คือยังเป็นเรื่องของม สี่ อยู่ครับ ก็คือเรื่องระบบจำนวนจริงนะครับ ระบบจำนวนจริงเนาะหัวข้อแรกครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มนะครับ โครงสร้างของระบบจำนวนจริงก่อนนะครับ มาดูว่าโครงสร้างระบบจำนวนจริงประกอบด้วยอะไรนะครับจำนวนจริงนะครับมันก็จะประกอบด้วยนะครับจำนวนใหญ่ๆสองอัน ก็คือจำนวนอตรรกยะครับกับจำนวนตรรกยะนั่นเองเนาะ ทีนี้เราก็มาดูว่าจำนวนตรรกยะกับอตรรกยะมันต่างกันยังไงครับจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนจริงทุกตัวเลยนะครับที่เป็นพวกเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะครับ เป็นทศนิยมที่ซ้ำนะครับ แล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้ เป็นจำนวนเต็มนะครับ ที่จำนวนตรรกยะกับอตรรกยะเนี่ยจำนวนตรรกยะจะมีได้หลายรูปแบบมากกว่า น้องจำแค่แบบนี้ครับจำแค่ว่าจำนวนที่เป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำและไม่จำกัด ไม่ซ้ำเนาะเออเป็นเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำและไม่จำกัด จะเป็นจำนวนอตรรกยะครับ ที่เหลือเป็นตรรกยะหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นจำนวนที่ติด square root ที่ไม่ลงตัวครับ root สอง root สาม root ห้า root เจ็ด root สิบแปด แบบนี้เนาะ พวกค่าพายกับค่า e จะเป็นจำนวนอตรรกยะเนาะ ส่วนที่เหลือจะเป็นตรรกยะหมดเลยครับทุกคน ตรรกยะก็พวกจำนวนเต็มจำนวนที่เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะครับจำนวนที่เขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้ จะเป็นจำนวนอตรรกยะ ทุกคนครับพี่มีข้อสังเกตอันหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดเออแล้วก็เป็นพาย แล้วก็เป็น สามจุดหนึ่งสี่ แบบนี้เนาะ เป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เป็นพาย เป็น สามจุดหนึ่งสี่ พี่ถามก่อนว่าข้อไหนที่เป็นจำนวนอตรรกยะ อืมถามกันครับ อันไหนที่เป็นอตรรกยะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ที่เป็นจำนวนเต็มได้ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ นะครับ เพราะเป็นจำนวนตรรกยะเป็นทศนิยมที่ ไม่ซ้ำแล้วก็จำกัด โอเคปะ ตัวที่เป็นนะครับจำนวนอตรรกยะก็คือพายครับ เออถึงแม้ว่าเราสามารถใช้ค่าพายเช่นเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ เป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ หรือเป็นค่าพายสัญลักษณ์พายไปเลยเนี่ยนะครับ แต่น้องอยากพี่อยากให้ทุกให้น้องทุกคนทราบว่า พายตัวเดียวครับที่เป็นอตรรกยะเพราะอีสองตัวนี้ครับทุกคนเป็นตรรกยะ เออโอเคเนาะสรุปก็คือจำนวนอตรรกยะก็คือไม่ซ้ำไม่จำกัดแค่นั้นที่เหลือเป็นตรรกยะหมดครับ โอเคป่ะโอเคป่ะไม่งงเนาะไม่งงเนาะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นข้อความแผนผังครับจำนวนอตรรกยะเนี่ยเขานิยมใช้สัญลักษณ์นะครับ Q แล้วก็ prime ข้างบนเหมือน complement เนาะ Q prime ข้างบน ก็พวก root ที่ไม่ลงตัวครับถอด root ที่ไม่ลงตัวเป็นต้นเนาะหรือเป็นค่าพายไปเลยหรือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหกห้า ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นอตรรกยะย้ำอีกทีอตรรกยะคืออะไรครับไม่ซ้ำเนาะ และก็ไม่จำกัดด้วยเออคือไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดครับ ที่เหลือเป็นจำนวนตรรกยะหมดเลย ตรรกยะก็ใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว Q เนาะ Q prime ก็อตรรกยะนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ มีสัญลักษณ์ที่น้องควรรู้ก็คือจำนวนเต็มลบครับ i ลบหรือบางตำราเขาใช้ตัว z ครับบางตำราอาจจะใช้ z ลบข้างบนเออ i ก็ย่อมาจาก integer เนาะแล้วก็มีจำนวนเต็มศูนย์เนาะแล้วก็มีจำนวนเต็มบวกเนาะจำนวนเต็มบวกก็ i บวกหรือบางตำราก็ใช้ z บวก จำนวนเต็มบวกครับทุกคนเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับครับ จำนวนเต็มบวกเริ่มจากเลขหนึ่งจำนวนนับก็เริ่มจากเลขหนึ่งเป็นต้นเนาะแบบนี้เนาะโอเคป่ะอันนี้คือโครงสร้างของระบบจำนวนจริงเนาะนะครับมีแยกเป็นสอง part ใหญ่ๆก็คือตรรกยะกับอตรรกยะ ทวนอีกครั้งหนึ่งตรรกยะก็เออเอาทวนอีกครั้งโทษทีอตรรกยะก็คือจำนวนที่ไม่ซ้ำและไม่จำกัดเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำและไม่จำกัดที่เหลือเป็นตรรกยะหมดรู้แค่นี้ไม่ต้องไปจำอะไรมากมายครับรู้แค่ไม่ซ้ำไม่จำกัดเป็นอตรรกยะแค่นั้นที่เหลือเป็นตรรกยะครับโอเคนะครับสุดท้ายนะครับเราก็จะมีแบบฝึกพลังยุทธมาให้ทุกคนนะครับฝึกกันนะครับมันทำไปพร้อมๆกับพี่ครับเขาบอกว่าจงพิจารณานะครับว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเท็จโอเคเนาะมาพิจารณาไปด้วยกันครับทุกคนข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าศูนย์เป็นจำนวนเต็มบวกจริงหรือเท็จศูนย์เป็นจำนวนเต็มบวกไหมไม่จริงนะศูนย์เป็นจำนวนเต็มศูนย์นะครับจำนวนเต็มบวกเริ่มจากเลขหนึ่งนะครับต่อไปนะครับรูทเก้าบวกรูทสี่เป็นจำนวนเต็มบวกจริงไหมจริงเพราะอะไรครับเพราะรูทเก้าก็ได้สามรูทสี่ได้สองบวกกันได้ห้า ห้าเป็นจำนวนเต็มบวกไหมเป็นงั้นข้อสองจริงครับ ต่อไปข้อสามรูทสี่เป็นจำนวนตรรกยะจริงไหมรูทสี่ได้เท่าไหร่รูทสี่ได้สอง สองเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มคือจำนวนตรรกยะครับ โอเคเนาะโอเคเนาะเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ เป็นจำนวนตรรกยะจริงไหม จริงเพราะอะไรครับเพราะมันสิ้นสุดไง นะครับมันจำกัดนะครับไอตัวทศนิยมเนี่ยมันจำกัดก็เลยเป็นตรรกยะเลยเพราะอตรรกยะก็ต้องเป็นไงไม่ซ้ำเอ้ยเป็นเออไม่ซ้ำและไม่จำกัดเนาะต่อไปครับข้อที่ห้าเขาบอก สามจุด หนึ่งสี่สี่สี่ เป็นจำนวนตักเอ้ยเป็นจำนวนอตรรกยะ จริงไหมไม่จริงเพราะว่าเป็นจำนวน ตรรกยะนั่นเองโอเคเนาะไม่จริงเนาะต่อไปครับข้อที่หกนะครับข้อที่หก สามจุดหนึ่งเจ็ดสาม ไปเรื่อยๆเป็นจำนวนอตรรกยะ ข้อนี้ตัวที่ซ้ำเป็นอะไรครับตัวที่ซ้ำก็คือสามเนาะ สามมันซ้ำไปเรื่อยๆเนาะแสดงว่าเป็นจำนวนตรรกยะงั้นข้อนี้ก็เลย ผิดไหม ผิดไหมเนี่ย อันนี้ถูกไหมก่อนข้อหกถูกไหม ถูกไหมทุกคน เออถามก่อน สามจุดหนึ่งเจ็ด สาม ถ้าเป็นจุดๆแบบนี้คือยังไงคือยังไงครับมันหมายความว่าซ้ำเลขสามป่ะอย่างเมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้พี่บอกผิดไป สามจุดหนึ่งเจ็ดสาม ไปเรื่อยๆเนี่ย มันทำเลขสามป่ะ ไม่จำเป็นใช่ไหมมันอาจจะสลับไปยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมครับอาจจะเป็น สามจุดหนึ่งเจ็ดแปดห้าหก ก็ได้เราไม่รู้ มันไม่ได้หมายความว่าซ้ำเลขสามนะโอเคป่ะมันก็คือไม่ซ้ำแล้วก็ไม่จำกัดเขาบอกว่าเป็นอตรรกยะจริงไหมจริงนะครับจริง ข้อหกเลยจริงนะครับข้อที่เจ็ดครับเขาบอกว่าอ่ะพี่ขยายหน่อยเผื่อเผื่อไม่เห็นเนาะ ข้อที่เจ็ดเขาบอกว่า สามจุดสองสาม สอง สอง สาม สอง สอง สาม เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆเป็นจำนวนตรรกยะจริงปะ จริงไหมเอ่ย มันไม่ซ้ำอ่ะแล้วก็ไม่จำกัดใช่ไหมครับเออมันไม่ได้ซ้ำไม่จำกัดด้วยก็เป็นอตรรกยะงั้นข้อเจ็ดเลยผิดครับไม่ใช่ไม่ใช่เนาะต่อไปครับข้อที่แปดรูทแปดส่วนรูทสองเป็นจำนวนอตรรกยะข้อนี้เหมือนว่านะครับเขาจะทำให้เราเนี่ยคิดว่าเป็นจำนวนอตรรกยะแต่จริงๆแล้วพี่ขอเขียนใหม่รูทแปดคือสองส่วนเอ้ยรูทแปดคือสองรูทสองจริงไหมจริงเนาะแล้วรูทสองอ่ะส่วนข้างล่าง ทุกคนแล้วตัดทิ้งไหมเนี่ยตัดทิ้งเหลืออะไรครับเหลือสอง เฉยๆสองเป็นจำนวนอตรรกยะไหมไม่ใช่สองเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มเป็นตรรกยะงั้นข้อนี้ผิดครับ โอเคเนาะ รูทสิบหกซ้อนกับรูทสิบหกทุกคนค่อยๆหา รูทสิบหกข้างในได้เท่าไหร่ได้สี่ รูทสี่ตัวหนึ่งคือสองงั้นเป็นจำนวนตรรกยะจริงครับข้อที่เก้า ต่อไปครับต่อไปพายส่วนศูนย์เป็นจำนวนอตรรกยะทุกคนพายส่วนศูนย์เป็นจำนวนจริงไหมก่อนไม่เป็นเพราะเป็นจำนวนที่หาค่าไม่ได้นะครับเออเพราะหาค่าไม่ได้หรือไม่นิยามนั่นเองนะครับ หาค่าไม่ได้หรือไม่นิยามงั้น พายส่วนศูนย์ก็เลย ไม่ใช่จำนวนอตรรกยะ แล้วก็ไม่ใช่จำนวนตรรกยะด้วยเพราะเราไม่นิยาม ต่อไปนะครับศูนย์ส่วนพายเป็นจำนวนจริงถูกไหม ศูนย์ส่วนพายได้เท่าไหร่ครับศูนย์ส่วนพายย่อมได้ศูนย์ ศูนย์เป็นจำนวนจริงไหมเป็นงั้นสิบเอ็ดถูกนะครับต่อไปเขาบอกว่าจำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะจริงไหมทุกคน จริง เนาะจริงเนาะเดี๋ยวพี่ขอวาดแผนผังหน่อยเออจะได้เข้าใจง่ายๆสมมุติว่าเรามีจำนวนจริงสมมุติเนาะอ่ามีจำนวนจริงครับวงนี้เป็นจำนวนจริง จำนวนจริงเนาะอ่าจำนวนจริง จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะมันจะแบ่งซีกหนึ่งเนาะซีกตรงนี้นะครับเป็นจำนวนอตรรกยะ อีกซีกนี้เป็นจำนวนตรรกยะเนาะ เออซึ่งจำนวนตรรกยะก็อาจจะเป็น จำนวนเต็ม เออมีจำนวนเต็มมีเศษส่วนทศนิยมซ้ำแบบนี้ครับอาจจะมีเศษส่วนอยู่ข้างนอกอ่ะเศษส่วน เศษส่วนเนาะ เศษส่วนแล้วก็มีพวกทศนิยม ซ้ำเนาะเออ แล้วก็มีทศนิยมพวกจำกัดเนี่ยแทรกอยู่ไปหมดเลย อีกซีกหนึ่งก็เป็นจำนวน อะไรครับเป็นจำนวน อตรรกยะแบบนี้เนาะถ้าพี่วาดแผนแผนผังเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับสิบสามเขาบอกว่าอ่ะไปดูสิบสามต่อ มีจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดทุกคนมีจริงไหมจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยสุดมีจริงๆคือเลขอะไรครับมีคือเลขอะไรตอบด้วย มีคือเลขหนึ่งนั่นเองจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดมีเลขหนึ่งครับ ต่อไปเขาบอกว่ามีจำนวนเต็มบวกนะครับที่มีค่ามากที่สุดหาเจอไหมมากที่สุดมันไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่เป็นไม่ไปไม่หยับไม่มีที่ที่สุดเลยใช่ไหมครับงั้นก็มีไหมไม่มีสิบสี่ไม่มีต่อไปเขาบอกว่าถ้า A กับ B นะครับเป็นจำนวนจริง ใดๆนะครับเขาบอกว่า A บวก B เนี่ยเป็นจำนวนตรรกยะ จริงป่ะจริงป่ะ จริงป่ะจริงป่ะ ไม่จริงจริงไหมครับข้อนี้ไม่จริงเพราะอะไรครับเพราะพี่ยกตัวอย่างเป็นอันนี้ทุกคนสมมุติพี่ให้ A เป็นสอง B เป็นรูทสองเออบวกกันดิ ได้ไหมเนี่ยได้จำนวน ตรรกยะปะไม่ใช่นะครับไม่ใช่เนาะเอองั้นก็ไม่จริงไม่จริงต่อไปข้อที่หกครับเอ้ยสิบหกครับ เขาบอกว่าถ้า A กับ B เป็นจำนวนเต็มแล้ว A ส่วน B นะครับจะเป็นจำนวนตรรกยะจริงปะ จริงไหมทุกคนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกดูเหมือนจะจริงแต่ถ้าพี่ให้ A เป็นศูนย์กับ B เป็นศูนย์นะ ศูนย์ส่วนศูนย์ตัดกันได้หนึ่งไหม ไม่จริงนะศูนย์ส่วนศูนย์ได้อะไรครับหาค่าไม่ได้เนาะ หาค่าไม่ได้เนาะงั้นเป็นจำนวนตรรกยะไหมก็ไม่ใช่สิบหกก็ผิดอีกครับ แบบนี้เนาะทีนี้ทุกคนพี่แถมให้นิดนึงมีรูปแบบไหนบ้างที่มันหาค่าไม่ได้หรือว่าไม่นิยามมีมีแบบไหนบ้างครับ มีอะไรครับศูนย์กำลังศูนย์เนาะไม่นิยาม ไม่ใช่หนึ่งนะแล้วก็ไม่ได้ศูนย์นะครับ มีอะไรครับมีศูนย์ส่วนศูนย์ครับไม่นิยาม และก็มีเลขนะครับส่วนด้วยศูนย์อันเนี้ยไม่นิยามทุกคน ไม่นิยามครับหรือหาค่าไม่ได้เนาะ ไม่นิยามนะครับหรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเอง โอเคเนาะ เออมีอยู่สามแบบเนาะในระดับเรานะครับโอเคเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่จะมานะครับลง ดีเทลนะครับลงรายละเอียดเรื่องต่อไปเกี่ยวกับจำนวนจริงด้วยถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าทางที่ดีติดตามช่อง YouTube ได้นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆเนาะและสำหรับใครนะครับที่สนใจคอร์สพี่ขอโฆษณาอีกหนึ่งรอบนะครับ คอร์สนะครับออนไลน์เจาะลึกคณิตศาสตร์ม.ปลายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจ inbox ที่เพจพี่ได้เลยนะครับหรือทักแชทส่วนตัวก็ได้ในแชทไลน์ก็ได้ครับสำหรับใครที่มี Line เนาะถ้าไม่มี add ได้เลยในเพจมีครับที่รูปหน้าปกมีเบอร์มี Line นะครับมี ไอ ดี Line สนใจได้เลยและช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็คือถ้านะครับแชร์และแคปมาส่งให้พี่นะครับพี่จะลดไปเลยคลาสละห้าร้อยบาทเหลือ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น หนึ่งพัน บาทนี้คุ้มมากครับเพราะเรียนตลอดชีพเรียนจนกว่าน้องจะจบน้องอยู่ม สี่ ใช่ไหมสมมุติว่าสมัครคลาสหนึ่งคือคลาสระบบจำนวนจริงน้องก็ใช้มาเรียนซ้ำนะครับเรียนตอนไหนก็ได้ได้ถึงน้องอยู่ม หก เลยครับไม่จำกัดเนาะยังไม่จำกัด ไม่มีคอร์สไม่มีวันหมดอายุครับเนาะยังไม่มีวันหมดอายุนะครับช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นให้กับน้องๆนะครับและนะครับอีกเรื่องนึงที่พี่อยากจะเตือนน้องๆนะครับช่วงนี้คืออย่าออกไปไหนโดยเฉพาะน้องๆทุกคนที่อยู่เชียงใหม่นะช่วงนี้เชียงใหม่ระบาดหนักขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับโควิดพยายามล้างมือบ่อยๆครับทุกคนแล้วก็ไม่จำเป็นอยู่บ้านครับดูคลิปพี่ <laughs> แล้วก็เรียนพิเศษออนไลน์ดีกว่าช่วงนี้มีออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับดูคลิปฟรีๆจากอาจารย์หลายๆท่านหรือคุณครูหลายๆคนนะครับ สนุกสนานมากนะครับแต่ละท่านเอ้ยแต่ละท่านสอนได้สนุกสนานจริงๆหาเรียนบทเรียนฟรีได้เลยครับอย่างเช่นช่องของพี่ก็เรียนฟรีได้นะครับและถ้าใครนะครับมีปัญหาสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ถามพี่ได้เลยยินดีตอบครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนเจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม